นี่คือเรื่องราวของคนสองคน ที่ถูกพรากจากกันโดยโชคชะตา แต่ยังคงผูกพันกัน แม้ผ่านกาลเวลานานแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร จะซาบซึ้ง น่าติดตาม หรือจะน่าประทับใจเพียงใด เดี๋ยวมาร่วมรับฟังกันค่ะ กับอีกหนึ่งตำนานที่ยังไม่เคยเงียบงัน ในชื่อ พรายคำใต้บาดาล ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำยม ชาวบ้านเล่าขานกันว่า หากคืนไหนเป็นคืนเดือนดับ แล้วเจ้าดันได้ยินเสียงผู้หญิง ร้องเพลงลอยมาตามลม อย่าได้ตอบกลับไปเด็ดขาด เพราะนั่นไม่ใช่เสียงของคน เสียงนั้น พวกเขาเรียกมันว่า พรายคำ เสียงของหญิงสาวที่ถูกทรยศ ถูกสังหาร และยังคงรอคอย ใครบางคน ที่หมู่บ้านห้วยคำ ขุนอิน ชายหนุ่มกำพร้า เติบโตมากับเสียงแคน เขาเป่าแคนเก่งจนชาวบ้านบอกว่า เสียงแคนของมันเหมือนสะกดใจคน พ่อของเขาหายตัวไปในคืนเดือนดับ ไม่มีแม้แต่ศพ แม่ของเขาจึงห้ามเขาเข้าใกล้แม่น้ำโดยไม่มีข้อยกเว้น วันหนึ่ง ขุนอินถูกเชิญไปเป่าแคนในงานทำบุญบ้านเศรษฐี และที่นั่น เขาได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่ง นางมีรอยยิ้มบางเบา กับแววตาเศร้าลึกๆ นางชื่อ แม่บัวเงิน ขุนอินตกหลุมรักนางทันที เหมือนหัวใจเขาผูกพันกับนางมาแต่ชาติปางก่อน คืนนั้น ลมแรง ฟ้ามืดสนิท ขุนอินเดินกลับบ้านตามริมตลิ่ง เขานั่งลง ยกแคนขึ้น เป่าเบาๆเพื่อปลอบใจตนเอง ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงผู้หนึ่งก็ลอยมาตามลม อาย ได้ยินเสียงน้องบอ ตอบแน่ ตอบน้องแน่ ไม่มีใครรอบตัว แต่เสียงนั้นเหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อม และมือของเขาก็ยกแคนขึ้นเป่า ตอบกลับไปโดยไม่รู้ตัว เสียงแคนของเขาล้อกับเสียงนั้นอย่างลงจังหวะ ราวกับเคยซ้อมด้วยกันมานับร้อยปี หลังจากคืนแรก ทุกคืนต่อจากนั้น เสียงนั้นยังคงกลับมา เสียงหญิงสาว เศร้า ลึกล้ำ และเจ็บปวด แต่ทุกคำจบด้วยชื่อของเขา อิน อิน กลับมาแน่ น้องอยู่ตรงนี้ เขาเริ่มฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยเก่า ผมยาวสยาย น้ำตานองหน้า ยื่นมือมาหาเขา พร้อมกลิ่นดอกจำปา ที่แรงขึ้นเรื่อยๆทุกคืน บางคืน ดอกจำปาเปียกน้ำ วางอยู่ข้างหมอน เขารีบวิ่งไปบอกแม่ แม่เขาหน้าซีด รีบจุดธูปทันที แล้วเอ่ยเพียงคำเดียว อย่าเป่าแคนอีก อิน อย่าให้เสียงเจ้ากลับไปหามัน บัวเงิน แอบมาหาอินในยามค่ำ เธอบอกว่าเธอไม่ได้รักคู่หมัน และกำลังจะถูกจับแต่งงานกับขุนนางแก่ เธอร้องไห้ และเล่าว่า ข้าเคยได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน อิน ตอนยังเด็ก ปู่ของข้าบอก มันคือเสียงของ พรายคำ พรายคำคือนางบำเรอที่ถูกเจ้าเมืองหลอกฆ่า และฝังร่างนาง พร้อมลูกในครรภ์ใต้ต้นจำปาหลังวัง แต่นางไม่ได้ไปผุดไปเกิด นางรอเพียงชายคนหนึ่ง คนที่มีเสียงแคนในหัวใจ คืนหนึ่ง บัวเงินเดินลงแม่น้ำกลางกลางคืน เหมือนถูกสะกด น้ำตาไหลพราก มือหนึ่งยื่นมาหาอิน อีกมือถูกใครบางคนดึงไว้ใต้ผืนน้ำ อินรีบกระโจนคว้า ดึงเธอกลับมา แต่เสียงกระซิบแว่วในหูของเขาว่า ข้าอยู่ตรงนี้แล้ว เจ้าจะหนีข้าไม่พ้น อินเดินทางไปยังวังร้าง ที่นั่น เขาพบต้นจำปา และสมุดบันทึกที่มีชื่อว่าคำ มันคือบันทึกของหญิงสาวที่ตายพร้อมลูก ผู้เขียนเอาไว้ว่า หากลูกข้าได้เกิดใหม่ หากเขายังมีเสียงแคนในหัวใจ ข้าจะรอเขา แม้ต้องรอเป็นพันปี อินรู้แล้วว่า เขาคือเลือดเนื้อของหญิงคนนั้น เขากลับมาพร้อมดอกจำปา ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ แต่พรายคำปรากฏตัวขึ้น และกล่าวว่า หากเจ้ารักหญิงผู้นั้น ข้าจะปล่อยเธอไป แต่เจ้าต้องอยู่กับข้า เป็นคู่ขับลำใต้แม่น้ำนี้ชั่วนิรันดร์ อินยิ้มทางน้ำตา เขายกแคนขึ้นเป่า ลำนามสุดท้ายเพื่อหญิงที่รัก เพื่อแม่ และเพื่อหญิงที่รอเขามาตลอดกาล เสียงแคนอ่อนโยน งดงาม และสงบเยือกเย็น ร่างของขุนอิน ค่อยๆจมหายลงในแม่น้ำ ไม่มีเสียงร้อง มีแต่เสียงแคนที่ลอยคลอไปกับสายลม หลังจากวันนั้น แม่บัวเงินได้ไปบวชชี และนางไม่พูดอีกเลย ต้นจำปาริมน้ำออกดอกไม่เคยขาด และทุกคืนเดือนดับ หากใครได้กลิ่นจำปาแรงผิดปกติ ชาวบ้านรู้ทันทีว่า เสียงแคนกำลังบรรเลงอยู่ใต้แม่น้ำ โดยชายผู้หนึ่ง ที่ยอมแลกทั้งชีวิต เพื่อคนที่รัก และเพื่อการปลดปล่อย เสียงแคนของเขาจึงไม่เคยเงียบงัน ตราบใดที่แม่น้ำยมยังไม่เหียดแห้ง เรื่องราวของพรายคำใต้บาดาลก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าคุณชอบนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าต่อไป